โรคข้อเสื่อมเป็นโรคที่มักพบในผู้สูงอายุหรือในวัยกลางคนขึ้นไป เกิดจากความเสื่อมของกระดูกอ่อนที่บุปลายกระดูกข้อ เป็นเหตุให้ผิวของกระดูกอ่อนเปลี่ยนจากสภาพผิวเรียบมัน กลายเป็นผิวขรุขระ เป็นผลให้ข้อเกิดการติดขัดเวลาเคลื่อนไหว มีอาการเจ็บปวด เมื่อขยับข้อต่ออาจส่งผลให้ข้อต่อบวม หรืออาจเกิดการติดแข็ง หลังจากอยู่นิ่งๆ หรือไม่ได้ทำกิจกรรมเป็นเวลานาน สาเหตุของการเกิดโรคข้อเสื่อมนั้นมีอยู่หลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยด้านอายุที่เพิ่มมากขึ้นทำให้ประสิทธิภาพการซ่อมแซมกระดูกข้อต่อที่สึกหรอลดลง ปัจจัยเรื่องน้ำหนักตัวที่มากขึ้น ส่งผลให้ข้อเข่ารับน้ำหนักมากขึ้นด้วย ปัจจัยด้านเพศที่ผู้หญิงมีแนวโน้มเป็นโรคข้อเสื่อมมากกว่าผู้ชาย ปัจจัยด้านพฤติกรรมและการใช้ชีวิตที่แตกต่างกัน เช่น การเล่นกีฬา การยกของหนัก การนั่งทำงานนานๆ โดยไม่เปลี่ยนอิริยาบถ ปัจจัยด้านอุบัติเหตุ เกิดจากการบาดเจ็บ เช่น เคยกระดูกหักบริเวณใกล้ๆข้อต่อ เคยป่วยเป็นข้อต่อติดเชื้อ หรือเคยได้รับบาดเจ็บบริเวณเอ็น ซึ่งอาจส่งผลต่อความแข็งแรงของข้อต่อได้ หรือปัจจัยด้านพันธุกรรมที่อาจส่งผลให้เกิดการถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ สำหรับการดูแลรักษาอาการโรคข้อเสื่อม โดยส่วนใหญ่มักรักษาโดยการใช้ยาในการบรรเทาอาการปวด ทั้งแบบรับประทานหรือทาถูนวด แต่ในบางรายที่มีอาการรุนแรง อาจต้องได้รับการรักษาโดยการฉีดยาเข้าข้อ หรืออาจถึงขั้นต้องเข้ารับการผ่าตัดเลยทีเดียว และจะดีกว่าไหม ถ้ามีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยป้องกัน และช่วยดูแลอาการปวด บวม อักเสบ ของโรคข้อเสื่อม และเพิ่มความยืดหยุ่นในบริเวณข้อต่อได้มากขึ้นกว่าเดิม ผลิตภัณฑ์สมุนไพรสกัดไอโซเคอร์มาคอลลาเจนด้วยสารสกัดจากขมิ้นชัน ถั่วเหลือง และ UC2 คอลลาเจน ที่มีสารสำคัญอย่างเคอร์คูมินอยด์ที่สามารถออกฤทธิ์ช่วยยับยั้งการสร้างเอนไซม์ที่ก่อให้เกิดการอักเสบ ลดอาการอักเสบ ปวด บวม และสารไอโซฟลาโวนจากจมูกถั่วเหลือง มีคุณสมบัติในการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ที่มีผลในการป้องกันความเสื่อมของร่างกาย ผสานกับ Undenature Type 2 Collagen หรือ UC2 Collagen ที่ช่วยในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของข้อและกระตุ้นการสร้างเซลล์ใหม่ อีกทั้งยังมีส่วนในการยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ที่ย่อยสลายน้ำเลี้ยงข้อ ช่วยลดอาการปวดข้อ ข้อยึด และยังช่วยในการเคลื่อนไหวของร่างกายได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งผลจากการวิจัยระบุว่า UC2 Collagen สามารถลดอาการของโรคข้อเข่าเสื่อมได้ดีกว่าถึง 33% เมื่อเทียบกับสารสกัดสูตรผสมของกลูโคซามีนและคอนโดทีน ผลิตภัณฑ์ไอโซเคอร์มาคอลลาเจนมีส่วนผสมของสารสกัดจากขมิ้นชัน ถั่วเหลือง และ UC2 คอลลาเจน ปรึกษาปัญหาสุขภาพและอาการปวดบวมอักเสบของข้อต่างๆ คลิกหาเรา